สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆจ่าจรูญครับแฟนๆช่องสวนสิบแสนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสิพาพี่น้องมารู้จักกับ ต้นยางนาอีกแล้วครับ กับคำถามยอดฮิต หลายหลายคำถามอยู่ครับยอดฮิตแต่ว่าคำถามยอดฮิตว่าใส่เชื้อเห็ดระโงกไป <laughs> อันต่อมาว่า ปลูกจักปีจังสิเกิดเห็ด เอาบาดนี้ พี่น้องครับผมจะเว้าแบบนี้นะครับว่าการปลูกต้นไม้นะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับช่วยให้โลกเฮา มีความสมดุล เฮ็ดให้สิ่งแวดล้อมเฮาดีขึ้นนะครับมีแต่ดีมีแต่ได้นะครับผลเสียแทบจะบ่มีเลยถ้าเฮาปลูกป่าเนาะ ที่นี่ย่นย่อลงมาครับมีพี่น้องนะครับณปัจจุบันนี้การปลูกยางนาเนี่ยครับเพื่อว่าอยากจะได้เห็ดระโงกแม่นบ่ครับ ก็มีพี่น้องเพิ่นเลยสอบถามนะครับว่าคำถามยอดฮิตว่าการปลูก ยางนาแบบใดมันจึงสิเกิดเห็ดระโงกครับ พี่น้องผมจะตอบแบบนี้นะครับว่าการปลูกจะให้ได้เห็ดระโงกเนี่ยอันดับที่หนึ่งเฮาเบิ่งปัจจัยของดินก่อนครับ ดินที่เป็นดินเก่า เป็นที่เก่าครับเป็นที่โคกที่หน้าเก่าๆเป็นที่ไร่ที่สวนเก่าๆนะครับไม่ใช่เป็นที่ที่พึ่งถม บ่เป็นที่พึ่งถม ถ้าเป็นที่สวนเก่าๆเป็นโคกเก่าเป็นป่าเก่า นะครับ แล้วมาฟื้นเป็นไร่เป็นสวนอ่ะโอกาสที่จะเกิดเห็ดระโงก 90% เลยครับ ถ้าเป็นป่าอยู่ถาวรอยู่แล้วเฮาเอายางนาไปปลูกแซมไปปลูกนั่น 90% นะครับที่ท่านจะได้เชยชมเห็ดระโงกอย่างแน่นอน แต่ถ้าเป็นดินถมไหม ที่เฮาเอายางนาไปปลูกนะครับเป็นดินขุดสาขึ้นมาถมคู่สาแล้วเอายางนาไปปลูกอยู่บนคู่สาน่ะ โอกาสที่จะเกิดเห็ดระโงกอยู่ที่ประมาณ 20% ครับ มันบ่ได้เกิดได้ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยควบคุมปัจจัยหลายๆอย่างว่าเฮาดูแลต้นยางนาสมบูรณ์ดีบ่ แต่ว่าต้นยางนานะครับเขาจะมีเชื้อราที่เป็นเห็ดระโงกนะครับ ทุกต้น เนื่องจากว่าใบของเขาเนี่ยจะหล่นลงไปเราก็ทับถมย่อยสลายเป็นเชื้อรา แล้วโอกาสที่เขาจะเกิดเห็ดระโงกเห็ดเพาะน่ะสูงครับประมาณ 3-4 ปีในการย่อยสลายแล้วเขาจะเกิดเห็ดยังในสวนของจ่าจรูญนะครับเห็ดเพาะออกเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากออกครับแต่ว่าเห็ดระโงกยังบ่ออก แต่ว่าผมเว้าได้เพราะว่าผมคลุกคลีแล้วก็ประสบการณ์เจ้าของ มันผ่านไปประมาณ 3-4 ปีแล้วที่ที่ผมปลูกนะครับเป็นที่ผมขุดสระขึ้นมา ออกเห็ดแดงเห็ดเพาะครับ แต่เห็ดระโงกบ่ทันออก แต่พี่น้องที่เห็นเห็ดระโงกออกอยู่ตามทั่วไปนั่นคือเป็นที่สวนเก่า เป็นโคกเป็นดอนเก่า 100% ครับออก 90% ออกแน่นอนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าใส่สารเคมีอย่าใช้สารเคมีทุกชนิดนะครับ ป่าเฮาโคกเฮาเห็นบ่ครับสังเกตเบิ่งขนาดเผาป่าไป ไฟไหม้ลามไปเขาก็ยังเกิดเห็ดคือเก่า แสดงว่า เขาบ่ได้มองถึงการเผาการหยังหรอกครับสารเคมีมันแทบจะบ่มีเข้าไปหาเขาเลยนั่นแหละเขาถึงเกิดครับ บ่มีผู้ใดเอาปุ๋ยไปหว่านบ่มีผู้ใดเอาไอ้ พวกเคมีพวกยา กำจัดหญ้าอิหยังไปใส่นะครับอันนั้นเขาเกิดแน่นอน วิธีเลือกดูต้นยางนาแบบใด นะครับที่จะไปปลูก ขอให้เบิ่งตรงโคนนะครับ โคน ลำต้นต้องรู้สึกตรงแข็งแรงนะครับ คุกงอได้เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ลักษณะแบบนี้แหละครับนี่ ลำต้นจะแบบนี้ ถ้าเขามีเห็ดเก่าเห็ด ละโงกเก่าๆดอกเถาๆแก่ๆเขาขยำมาใส่ไว้เลยครับ ใส่ไว้เลย อันนั้นคือเป็นการเพิ่มเชื้อเห็ดในการปลูก หรือถ้าเขาไปปลูกแล้วประมาณ 2-3 ปี ต้นเขาจะสูงประมาณจะท่วมหัวแล้วเขาก็จังเอาหาเห็ดเก่าไปฝังได้ครับอันนั้นโอกาสที่จะเกิดเห็ดก็อยู่ที่ 70% ครับ ที่นี่นะครับ ปลูกยางนา จักปลูกยางนาขอพิจารณาว่าเฮ็ดจังใด ขอพิจารณาว่าปลูกจักปีเป็นจังสิออกเห็ดนะครับก็อยู่ประมาณ 3-4 ปีนะครับ 3-4 ปี มันจะเสียให้เห็ดมาแล้วคำถามอีกนะครับว่า ปลูกหน้าไหนปลูกเวลาใดปลูกช่วงใด ที่ดีที่สุดก็คือช่วงหน้าฝนครับเดือน 5 เดือน 6 พฤษภามิถุนากรกฎาคมนี่เฮาปลูกได้เลย ปลูกหน้าแล้งได้ไหมเยี่ยมเลยครับถ้าผู้ใดปลูกหน้าแล้งท่านมีน้ำให้ท่านปลูกได้เลยครับเยี่ยมเลยถ้าเฮามีน้ำมีระบบน้ำให้เขาปลูกช่วงเดือน กุมภามีนาเมษาช่วงหน้าแล้งเนี่ยถ้าเฮาปลูกได้เฮาให้น้ำเขาเนี่ย ถ้าเขาอยู่นะครับถ้าเขา ตั้งต้นได้ลำต้นได้นะครับฝนตกมาเขาจะไปได้เร็วครับ ส่วนมากของจ่าจรูญที่ปลูกป่าในสวนของผมเนี่ยครับ ผมปลูกช่วงเดือนมีนาครับช่วงหน้าแล้งแต่ว่าผมให้น้ำผมรดน้ำประจำพอเขาติดแล้วทีนี้เขาก็ไปได้เลย นะครับมันจะใหญ่เร็วนะครับอันนี้คือขอพิจารณาเอา ใครสนใจอยากได้ต้นกล้าไม้ยางนากระทักทายมานะครับมีเยอะอยู่นะครับตอนนี้อยู่ในความครอบครองอยู่ก็ประมาณสัก 4,000 ถึง 5,000 ต้นนะครับ 5,000 กล้าได้อยู่ นะครับปีนี้หายากแน่จังน้อยเด้อต้นยางนาครับเพราะว่าเนื่องจากว่ายางนาเขาจะหยุดให้ หมากให้ผลอยู่3 ปีนะครับ3 ปีแล้วก็จะหยุด1 ปีนะครับจังเป็นลักษณะปีนี้ก็คือเม็ดยางนาก็หายากนะครับเอาไขขอสงสัย นะครับไขขอสงสัยแล้วสนใจอยากได้ก็ทักทายมาทักแชทมาในช่องของสวนสิบแสนนี่แหละครับจ้าจรูญจะ ยินดีให้บริการครับไปส่งถึงบ้านถึงไร่คือเก่าครับใครสนใจก็ทักทายมา อยู่กันเป็นมิตรเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันดูแลกันไปนะครับขอบคุณที่ให้ ความไว้วางใจในการที่จะปลูกป่านำกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ